สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาอัปเดต บอนสีชื่อว่า ทับทิมเม็ดแดงนะคะ ที่เราได้ผ่าหัวไว้เมื่อสองเดือน หรือเดือนกว่าๆนี่แหละค่ะ ไม่ได้ลงวันที่ไว้นะคะ มาอัปเดตให้ดูว่า ผ่าช่วงหนาว เข้าฤดูหนาวเนี่ย จะงอกไหมนะคะเนี่ย ก็ ดูกันเลยค่ะ งอกนะคะ มีหลายท่านแนะนำบอกว่า ไม่ใช่ฤดูผ่าหัวบอนสีนะคะ เข้าช่วงหนาว แต่เราก็ มีความดื้อแล้วก็มือบอนนะคะ เห็นหัวบอนไม่ได้นะคะ เราก็ผ่าดูแล้วก็ ผ่านไปเดือนกว่าๆแล้วก็งอกใบแล้วนะคะ งอกใบอย่างที่เห็นนะคะ แทงหลอดนะคะ แทงหลอดแล้วหลายต้นนะคะ เป็นหน่อนะคะ หน่อ แทงหลอดหลายต้นเลยค่ะ รอให้ใบกลางก่อนนะคะ เราถึงจะนำ ย้ายใส่กระถางเล็กแยกออกมานะคะ ใบไหนงอกเราก็จะแยกออกมาเรื่อยๆนะคะ ไม่มีอะไรที่จะเกิดขึ้นไม่ได้นะคะ อยู่ที่เราควบคุมอากาศ คือผ่าแล้วคือเลี้ยงใส่ ที่มีอากาศมิดชิดนะคะ เหมือนกับ เหมือนกับควบแน่นนะคะ เหมือนอบนะคะ อบใส่ถุง แล้วอากาศจะไม่เข้าไปนะคะ อากาศหนาวก็ไม่เกี่ยวนะคะ ก็จะได้ต้นบอนสีที่งอกขึ้นมาอย่างนี้ ผ่าผสมหลายชนิดเลยค่ะ ทั้งไก่สุดสงวน ทั้งทับทิมเม็ดแดง ทับทิมชมพู ทั้งนารายณ์เรืองภพ ทั้งไกเซอร์นะคะ ตอนนี้แยกไม่ออกบางทีนะคะ ว่าต้นไหนเป็นต้นไหนนะคะ ก็ต้องรอให้เขากัดสีขึ้นมาก่อน แล้วก็มีลายขึ้นมานิดนึงก่อนนะคะ เราถึงจะตอบได้นะคะว่าต้นไหนคือต้นไหน นี่ก็หน่อนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นหน่อของต้นอะไรนะคะ มาอยู่ฝั่งนี้ อืม มีทั้งม่านนางพิมพ์ด้วยนะ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ต้องรอให้กัดสีอย่างเดียว สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ นี่นะคะสำหรับการผ่าบอนหน้าหนาว ใครว่าไม่เกิดนะคะ ไม่งอกนะคะ ดูเอานะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Noknoiichannel ด้วยนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ